ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมในสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน Apple Watch ตัวนี้จะเป็นซีรีส์6นะผมขนาด 44 มิลนะครับ ก็ลูกค้ามารายการในส่วนของตัวปุ่ม Power ตัวนี้ฮะกดไม่ได้นะครับ เกิดจากอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอันนี้นะครับผมในส่วนของ สายแพรนะผมตรงนี้นะฮะมันหักนะครับผม น่าจะเกิดพวก โดนคราบน้ำอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็แบบ อายุการใช้งานของมันนะครับผมมันก็เลยหักนะครับ ตอนนี้ก็ช่างหนึ่งได้ทำการเปลี่ยนนะครับตัวนี้มันควบคุมในส่วนของปุ่มตัว power นะผมแล้วก็ในส่วนของตัวสายแพรจอด้วยนะครับ ช่างหนึ่งก็ได้ทำการเปลี่ยนไปนะก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับผม นี่ฮะก็กดได้แล้ว ก่อนหน้านี้จะกดไม่ได้เลยนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหาผมปุ่ม power ใช้งานไม่ได้นะครับผมก็ลองส่งมาให้เราดูก่อนได้นะครับผม ก็ทางเรายินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ